โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์ในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับจะเป็นเว็บไซต์แนวสุ่มสินค้านะครับผมซึ่งเว็บนี้เนี่ยสายฟรีก็สามารถที่จะลองทดลองเข้ามาเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าใครที่เป็นสายลงทุนเนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเว็บนี้เนี่ยผมก็เพิ่งลองเล่นวันนี้เลยนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจก็เลยจะเอามาแนะนำต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถลองไปสมัครมาเล่นตามกันได้นะครับ ก็สำหรับเว็บนี้เนี่ยมันคือเว็บที่มีชื่อว่า troca shop นะครับ สามารถเล่นบนเว็บไซต์ก็ได้ หรือว่าจะดาวน์โหลดผ่าน Play Store ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะสะดวกเนาะดาวน์โหลดผ่าน Play Store ก็กดด้านบนขวาที่เป็นดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าแอปเนาะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ troca shop เนาะเพื่อนๆก็สามารถเลื่อนอ่านดูรีวิวได้นะสำหรับรีวิวเนี่ยที่ผมเห็นคร่าวๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ นี่ผมจะเลื่อนให้ดูนะ ก็หลายๆคนที่เขามารีวิวเนี่ยก็คือมันได้เงินจริงนะครับสำหรับ เจ้าเว็บ troca shop เว็บนี้เนาะก็ผมเนี่ยจะเล่นอยู่บนเว็บไซต์นะครับ ถ้าใครที่อยากจะดาวน์โหลดไปติดตั้งบนเครื่องก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นบนเว็บไซต์เนาะ ทีนี้นะครับถ้าเพื่อนคนไหนที่คลิกลิงก์ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนมาสมัครสมาชิกนะครับ กดไปที่ฉันเนาะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดมาที่เมนูตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่ารหัสยืนยันตรงนี้ปุ๊บกรอกเบอร์มือถือนะครับ โดยเบอร์มือถือเนี่ยไม่ต้องกรอกเลข0นะครับ หลังจากนั้นกดรับรหัส OTP แล้วก็มากรอกแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ โอเค หลังจากที่เรากดเข้าสู่ระบบเข้ามา เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ เราก็ตั้งไปนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เพื่อนกรอกรหัสผ่านเข้ามาเสร็จมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะสำหรับรหัสเชิญนะครับ ก็ กรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้นะครับสำหรับรหัสเชิญถ้าใครอยากจะกรอกผมก็จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากกรอกก็กดกระโดดข้ามด้านบนขวาได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการสมัครสมาชิกกันเข้ามาเนาะหน้าตาเว็บไซต์ก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยเขาจะมีแจกคูปองช็อปกลุ่ม 1 ครั้งนะครับสำหรับคูปองอันนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ใน โซนนะครับโซนช็อปกลุ่มตรงนี้ได้นะก็วิธีการหาเงินเนี่ยมันจะอยู่ในโซนนี้แหละนะครับสำหรับแอปนี้ก็ให้เพื่อนกดเข้ามาเนาะ สำหรับวิธีการหาเงินจากแอปนี้นะครับก็คือเราจะต้องเข้ามาเพื่อกดซื้อสินค้าภายใน ช็อปกลุ่มนะครับซึ่งก็จะมีทั้งแบบสายฟรีแล้วก็สายที่เป็นสายลงทุนเนาะ สายลงทุนก็จะเป็นโซน100ถึงโซน700นะครับแต่ถ้าสายฟรีก็จะอยู่ในโซนแรกอันนี้เพื่อนๆก็เลือก กดมาสัก1อันอันไหนก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็กดเริ่มช็อปกลุ่มแบบนี้ กดช็อปกลุ่มตอนนี้นะครับมันจะขึ้นมาหน้าแบบนี้เนาะ ซึ่งเราก็ต้องไปตั้งที่อยู่ก่อนนะครับสำหรับที่อยู่ก็กดไปด้านบนนะครับนี่กดเพิ่มที่อยู่ สำหรับที่อยู่เนี่ย แล้วแต่เราเลยเราจะกรอกมั่วหรือจะกรอกจริงก็ได้นะครับถ้าใครที่กลัวทางด้านความปลอดภัยอะไรต่างๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะกรอกมั่วเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเคหลังจากที่เราตั้งเสร็จนะครับก็ให้เรากดช็อปกลุ่มตอนนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยละเราก็กดยืนยันนะครับ หลังจากที่เรากดเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเวลานับถอยหลังแบบนี้เลยเนาะก็สำหรับการนับถอยหลังแต่ละครั้งเนี่ยมันจะอยู่ที่1นาทีนะครับ โดยมันก็จะนับถอยหลังอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนครบ10ครั้งเนาะก็พอ มันนับถอยหลังอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ย้อนกลับมากดย้อนกลับย้อนกลับ มาที่ฉันนะครับด้านล่างขวาเนาะหลังจากที่มันทำการนับถอยหลังครบ1นาทีเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเพิ่มมาเป็น1ครั้ง นะครับผมเดี๋ยวรอดูนะตอนนี้เหลือ3วิละ โอเคอันนี้มันนับถอยหลังครบ1รอบแล้วนะเราย้อนกลับมาปุ๊บไอ้ตรงรับสิทธิ์เนี่ยมันจะเพิ่มมาเป็น1ครั้งเนาะ โดยที่สายฟรีเนี่ยไอ้รับสิทธิ์ตรงเนี้ยมันจะได้อยู่ที่10ครั้งต่อวันนะครับผมนี่เรากดเข้ามาแบบนี้เนาะแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดที่รับทั้งหมดตรงนี้นะ คือจะรอให้ครบ10อันแล้วค่อยกดทีเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะค่อยๆกดไปก็ได้นะตรงนี้เราก็กดรับทั้งหมดมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาให้เราดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคพอเราดูโฆษณาจบเนาะมันจะมีซองอั่งเปาแบบเนี้ยขึ้นมาก็ให้เราทำการกดเปิดได้เลยเนี่ยเห็นปะมันก็จะสุ่มเงินรางวัลมาให้ประมาณนี้เลยนะครับเรียบร้อยละ ทีเนี้ยก็ให้มันนับถอยหลังไปเรื่อยๆออโต้นะครับซึ่งเหตุผลที่มันนับถอยหลังแล้วก็อัตโนมัติไปเรื่อยๆจนครบ10อันเนี่ยเป็นเพราะว่า หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเข้ามาเนี่ยเขาแจกเป็น VIP นะครับสำหรับสิทธิพิเศษของ VIP เนี่ยมันก็คือเวลาเรากดสั่งสินค้าเนี่ยมันจะนับถอยหลังให้ออโต้เลยแต่ถ้าเกิดเราไม่มี VIP ตรงเนี้ยพอมันนับถอยหลังจนเหลือ0ปุ๊บ เราก็จะต้องไปกดเองประมาณนี้นะก็อันนี้เขาแจกให้ฟรี1เดือนสำหรับ VIP ตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมพอเวลามันครบ1นาทีเนี่ยมันก็จะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็รอให้มันครบ10อันแล้วก็ค่อยกดรับทีเดียวก็ได้นะครับยอดเงินเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในศูนย์รายได้ตรงนี้นะครับนี่กดเข้ามา รายได้เนี่ยมันก็จะอยู่ในสถานะที่รอเข้าบัญชีนะครับถ้าเกิดมันเข้าบัญชีเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในยอดคงเหลือเนาะซึ่งยอดคงเหลือเนี่ยก็ จะสามารถถอนออกได้นั่นเองนะครับนี่เมนูการถอนเงินลองกดเข้าไปดูนะ การถอนเงินขั้นต่ำของเว็บนี้อยู่ที่100 บาทนะครับก็อาจจะมีการหักค่าธรรมเนียมอะไรนิดหน่อยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมก็เพิ่งลองสมัครเข้ามาเล่นวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วผมก็คิดว่าอยากจะลองลงทุนดูนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องลงทุนตามผมนะคืออันเนี้ยผมยอมรับความเสี่ยงได้นะครับแต่ถ้าใครที่สนใจอยากจะลงทุนตามก็แนะนำให้ เลือกแพ็กเกจที่เรารับความเสี่ยงไหวเนาะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะลงทุนนะก็เลื่อนลงมาไม่ใช่เลื่อนลงมามาที่ฉันเนาะแล้วก็กดเติมเงินด้านบนขวานะครับซึ่งก่อนจะไปเติมเงินเนี่ยเราไปดูแพ็กเกจกันก่อนนะที่เราจะลงทุนนะครับก็มาที่หน้าแรกเนาะแล้วก็กดไปตรงคำว่า ไม่แน่ใจนะใช่สมาชิกหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอกดดูก่อน ไม่ใช่นะครับก็จะ อยู่ในหมวด ฉัน นะครับจากนั้นเนี่ยกดไปที่ คูปองช็อปกลุ่มตรงนี้นี่ แล้วก็กดข้างล่างเนาะคลิกเพื่อซื้อเนี่ย โดยในส่วนของการลงทุนนะครับก็จะมีให้เราเลือกอยู่4แบบเนาะ อันแรกเนี่ยที่เป็นคูปองสีฟ้าเนี่ยเราต้องใช้เงินลงทุน600นะครับ ถ้าอันที่2เนี่ยก็คือ 1,800 ก็คือแต่ละอันเนี่ยมันจะคูณด้วย6นะครับถ้าเกิดเป็นอันที่3เนี่ยก็ 3,000 แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 4,200 บาทนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันจะได้รายได้เท่าไหร่เนาะผมก็ไปหารูปมานะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ผมไปหามาเนาะสำหรับแอปนี้นะครับการลงทุนเนี่ยก็สำหรับอันแรกนะครับได้อยู่ที่เดือนละประมาณ460 บาทกับอีก500คะแนนเนาะคะแนนตรงนี้นะครับสามารถเอาไปใช้แลกของภายในตัวแอปได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกที ส่วนอันที่2เนี่ยที่เงินลงทุน 1,800 ก็ได้อยู่ที่เดือนละ 1,300 นะครับ จะสังเกตเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะไม่คืนทุนภายใน 1 เดือนเนาะก็จะเป็น 1 เดือนเศษๆประมาณนี้เลย นะครับ ไปจนถึงอันสุดท้ายที่ใช้เงินลงทุน 4,200 บาท ก็ได้อยู่ที่เดือนละ 3,100 แต่ว่าได้คะแนนมาอีก 3,500 คะแนนประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะลงเป็นอันแรกแล้วกัน 600 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเติมเงินกันนะครับ ก็ไปที่การเติมเงินด้านบนขวาเนาะ กดเติมเงิน นะครับ เติม 600 บาท โอเค กดเติมเงิน มันจะมีเป็นสแกน QR กับ Paybank ผมเอาเป็นสแกน QR แล้วกัน โอเค ก็เมื่อกี้ผมกดสแกน QR มันไม่ขึ้นเนาะ ก็เลยต้องกดเป็นอันล่างแทน ทีนี้เราก็กดคัดลอกยอดที่จะเติม กดเพื่อรับบัญชีธนาคาร ตรงนี้เขาให้กรอกหมายเลขบัญชีธนาคารของคุณนะครับ โอเค เรากรอกเสร็จแล้วเราก็ทำการโอนไปตามนี้ได้เลยนะครับ โอเค หลังจากโอนไปเรียบร้อยเราก็กดชำระแล้วนะครับ เราก็รอเนาะ รอทางแอดมินเขาตรวจสอบประมาณนี้นะครับ ก็นะครับ ในส่วนของคะแนนเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่หมวดคะแนนตรงนี้เลยนะครับ สำหรับคะแนนเนี่ยมันก็สามารถเอามาแลกเป็นของได้ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่ง ก็เลือกเอาเลยนะ คะแนนเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้เนาะ จะต้องเอามาแลกเป็นของพวกนี้เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ได้แถมเพิ่มมาจากการลงทุนประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนาะยอดเงินผมมันก็เข้ามาละ เดี๋ยวผมจะไปซื้อคูปองนะครับ ก็กดคูปอง กดซื้อนะ แล้วก็ผมจะซื้ออันแรกแบบนี้เนาะ กดชำระเงินนะครับ โอเคเรียบร้อยละ ผมได้คูปองโซน 100 บาทมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้กัน ก็ไปที่ช็อปกลุ่มโซน 100 นะครับ กดเริ่มช็อป ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยละนะครับ ก็แต่ละวันเนี่ยมันก็จะได้รับรายได้อยู่ที่ประมาณวันละ 15 บาทเนาะสำหรับ การลงทุนประมาณนี้ นะครับ ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับเว็บนี้เนาะใครที่สนใจนะครับ ก็ลองศึกษารายละเอียดวิธีการทำงานต่างๆ ได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีการถอนเงินอะไรเกิดขึ้นเนี่ย จ่ายเร็วจ่ายช้าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปอัปเดตให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ